สวัสดีครับ ครับ นี่คือสถานที่ตั้งอู่ใหม่ ของช่างโตนะครับ ของอาน้องออกแบบ <coughs> ครับนี่น้องจีครับผม
ทำไมอ่ะ
อ่าลงคลิปครับผมลงคลิปให้น้องออกแบบ
อ่า
ครับช่องออกแบบ Tharika Story อันนี้คืออู่นะครับ อู่จะเปิดอู่ใหม่
อูใหม่
ที่ทำการอู่ใหม่นะครับ อ่า ครับเราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับกว้างกว่าเดิม
นอนหอตรงโน่น ให้พาไปดูตรงที่สุดไหม
กำลังครับ ทำพื้นที่ ทีนี้เขาเรียกอะไรนะพี่พี
ฮะ
เขาเรียกอะไรตรงนี้
ที่
ที่อ่ะเออตรงนี้เขาเรียกอะไร ซอยโรงเรียนเทศบาลสาม
ซอยบุญคุ้มเจ็ด
บุญคุ้มเจ็ด
แล้วมันก็จะมีทางต่ออยู่ตรงนู้น
บรรยากาศครับช่วงเย็นไม่ต้องห่วงนะครับผม บรรยากาศดี
ทุกคนเดินไปชมกัน
เครื่องบินขับผ่านครับ
จุดนี้ดีมากเลยลมเย็นมาก
เออ แล้วก็เครื่องบินผ่านครับผมทุกวัน
ทุกวัน วัน อืม
ทำไม
มันหลงเก่า
อะไร เหรอ
มันไหล
เป็นไร เอาครับเชื่อครับเร่งมือเร่งมือเร่งมือ
ไม่หลงไหลเลย
เอาย่ออันบางเขาถม ดีๆเฮ็ดอยู่หันเขาเอาแพงหัวกัน โอ้นี่เขาเจ้าก็เจ้าเจ้าก็เศร้ากันบอกเขาเจ้าถมมานี่
อืม หมามาเลย ไม่เสียงเงาเลย
ใช่ที่ไหน โอ้มันทันนั่นไอ้อูซ่อมรถมอไซค์นิดหน่อยวะเนี่ย
บ่แม่น คนแคมอยู่
บ่จำอยู่ ก็อยู่ทาวอนเลยมา
ลุงเขาให้อยู่
ที่เพิ่นหมดบ่ทั้งเพิ่นทั้งเพิ่นบ่
เอา
ที่เราผู้เดียว โอ้วัด โรงเรียนนี่ เอาโรงเรียนนี่เราบริจาควะ
ใช่แต่นู่นมันมีประตูแดงเปิดด้วยนะตอนแต่ก่อนหนูเรียนอยู่นี่เขายังไม่เปิดเลยเขาเพิ่งมาเปิดตอนเนี้ย
บอกน้องเลยมาเรียนตรงนี้
มาดิล่ะ
โอ้ยยำเศร้า ยำเศร้าขายปีกไก่หมูปิ้ง เออ
ลุงอ้วนโรงเรียนฟรีแต่เขาจ่ายค่าประกันซื่อๆ
บอกบอกไหนคือคือยาหน่อยป่ะครับคือยาหน่อยไหม <laughs> เอาออกแบบ
อุ้ยนี่น้อง
บุรีอะไร
ไปดูตรงนู้นสิตรงนู้นด้านด้านหน้าถ้าถ่ายมาจากตรงนี้คือใหญ่มากเลย
ดูแล้วด้านหน้า ฝนตกแห้งมันหน้ามันโหงป่ะเนี่ย อ่าถ่าย
ไปไหนอะ เดินตามไป
เอาไปเอาพระ
เออ อ๋ออยากเห็นน้ำอ่ะแต่มันบ่มีหรอ
จะมาทุกห้านาทีไว้เสียแต่ส่วงเวลานี่ ทุกห้านาที
โอ้ยอยู่อูเก่าเครื่องบินมาตั้งหลายครั้งยังชินเหรอ โอ้ที่มันใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยลุงอ้วนมองนี่ มีเห็ดพวม น่ะขาวๆน่ะ
เฮ็ด
เห็ดหยังบ่หูแม่นบ่
นี่
น่ะขาวๆน่ะ ขาวๆอยู่หมองต้นไม้แม่นบ่น่ะ
บ่มีอันเฮ็ด
เออหยังอ่ะ เอ้า เขาบ่ได้เอาถุงดำมาลุงอ้วนเอาเอานี่ไปเก็บเนี่ยเอาพวกนี้ไปทิ้ง เออ เจอหลุมอีกแล้ว อืม
ระวังระวัง
<laughs> บรรยากาศดีมากเลย
ลมเย็นมากค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วน้ำมันมาถ่วมได้เห็นว่า
บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเดินไปตรงที่มันไม่มีอะไร
มันจะทุบอยู่ลมเย็น เดี๋ยวรถไฟมันจะดีเลย
รถแมคโครมาขุดหลุม ลุงอ้วนก็ลองทำมันนั่นที่ล่ะให้อาอ้อยทำมันนี่
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ฝากติดตามช่อง Tharika Story ด้วย บ๊ายบาย